ล่าท้าผี และตอนนี้ก็ได้เวลาของคุณลิซ่าและคุณนิวที่จะเริ่มปฏิบัติภารกิจกันแล้วทั้งคู่จะพบเจอแสงสีขาวเหมือนคุณไอซ์และคุณเฟียสหรือไม่ต้องติดตามชมกันครับ
ค่อนข้างมืดมากค่ะแต่ว่าอากาศข้างในจะเป็นอากาศแบบชื้นหน่อยค่ะเพราะว่าเป็นต้นไม้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย ใช่ครับ
แล้วก็
โอเคเดินเข้ามาครับเดินเข้ามาเดินเข้ามา ห้องจะอยู่ขวามือนะครับนิว
ครับ
<laughs> ค่ะ
นิวอยู่ห้องนี้ก่อนครับ
ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเทียนเทียนให้ชาครับ
ค่ะแล้วหนู ค่ะ ค่ะ
เอ่อลิชาเดินออกมาก่อนครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะก็ มี เอ่อเป็นอะไรสักอย่างอะค่ะมีผ้าขาวคลุมอยู่ค่ะ
ตอนนี้น้องนิวอยู่ในห้องใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
น้องนิวอยู่ในห้องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดินไปตรงใกล้ๆรูปสิครับ
ครับ
แล้วก็มานั่งลงตรงหน้ารูปครับ โอเคแล้วก็จ้องมองที่รูปนะครับ จ้องมองที่รูปไว้
และบริเวณนี้คือห้องที่ลูกชายของเจ้าของบ้านได้ถูกไฟคลอกตายทั้งเป็นตอนนี้คุณนิวกำลังสื่อสารกับวิญญาณของเด็กน้อยคนนี้ครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ไปที่ลิชาชา เอ่อสังเกตดูนะครับเดินไปที่ตรงผ้าขาวๆอะครับ
ค่ะ
เอาดึงผ้าขาวออกมาเลยครับ
อืม อืม
เพียงแค่คุณลิซ่าเห็นหุ่นผีตัวนี้หน้าตาของเธอก็ถอดสีเลยล่ะครับ
เดินเข้าไปกระซิบข้างๆหูครับ
ค่ะก็ เอ่อหนูต้องขออภัยด้วยนะคะถ้า หากทำอะไรไม่ดีหรือว่าเป็นการลบหลู่ก็ยังไงก็ ขออโหสิกรรมด้วยนะคะ
ขอสักอย่างหนึ่ง นั่งลงไปบนหุ่นโครงกระดูกอะครับ แล้วก็เอาแขนเข้ามากอด
อือฮึ ค่ะ
รู้สึกเหมือนมีใครอยู่ข้างหลังวะฮะ
มีแน่นอนล่ะค่ะ เหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ในห้องนี้อะค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว ตั้งแต่หนูยืนอยู่หน้าข้างหน้าแล้วอะค่ะ แต่แต่หนูไม่รู้ว่า เป็นตัวตนหรือยังไงค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ในห้องปะ
ก็คือ น่าจะอยู่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าคุณลิซ่าก็สามารถรับรู้ความผิดปกติในห้องนี้ได้เหมือนกันกับคุณเฟียสครับ
โอ๊ย
แล้วก็เอาโครงกระดูกยกขึ้นมาครับ
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ไปนั่งนั่งที่เก้าอี้แล้วหุ่นมานั่งที่ตักครับ ลุกขึ้นฮะนิวเอาหน้าแนบไปที่รูปครับ รู้สึกไงบ้างบอกด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าครับรู้สึกว่าน้องก็มองมองหน้าอย่างเงี้ยครับก็เหมือนจะกระพริบตาด้วยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ
เหมือนน้องก็กระพริบตาเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะแต่เห็นนะฮะ
หรือวิญญาณของเด็กชายคนนี้อยากจะบอกกับคุณนิวว่าเขามีตัวตนจริงๆ
ข้างหน้าจะมีโกดอยู่ฮะที่ใส่กระดูกอ่ะ
ครับ
อ่าจ้องมองไปนะ แล้วก็เดี๋ยวบอกให้น้องเขาตามเรามาด้วยนะครับ
ครับ น้องครับเดี๋ยวตามพี่ขึ้นตามพี่ไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเล่นกันครับ
นิว ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
มาถูกเปล่า
ถ่ายรูปตอนที่ชานั่งอยู่หุ่นหน่อยครับ นี่คือภารกิจแรก
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยตอนไปภารกิจสองก็ถือโกดที่บรรจุกระดูกไปด้วยนะ
คุณลิซ่ากับคุณนิวกำลังเดินไปปฏิบัติภารกิจที่สองซึ่งต้องผ่านบริเวณที่คุณไอซ์เห็นแสงสีขาวบริเวณนี้ไม่แน่ว่าทั้งคู่อาจจะได้พบเจอกับความผิดปกติเช่นเดียวกันก็เป็นได้
เดินตามนิวกับชามาด้วยนะครับ
ขึ้นบันไดแล้วนะคะ
ได้ครับ
ถ้าลองค่อยๆเดินดูหาของนะฮะมันจะมีผ้าถุง ที่เป็นรอยไหม้ไฟอะฮะ มันจะมีเสื้อ
ค่ะ
ลองหาดู
อืม อืม
ค่ะ
เสื้อเนี่ย
เอามาปูกับพื้นให้เป็นรูปร่างนะครับรูปร่างคนนะฮะ แล้วก็ไปหยิบรูปมาฮะหยิบรูป
อ๋อ
เอามาวางตรงส่วนหัวครับ
โอ้โห
ถ้า ลงไปนอนแล้วก็เอาเสื้อผ้าถุง คลุมตัวเองไว้ครับ
หนุนหนุนไปเลยใช่ไหมครับ
อ่ะถ่ายรูปไว้ฮะ
คุณลิซ่าและคุณนิวจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จหรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาติดตาม